ก็ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็ถือว่าเป็นคู่ที่3ที่เราไลฟ์สดผ่านหน้าเพจบางกอกตะกร้อ Official โดยแฮมนรจุดเป็นผู้บรรยายเกมข้างสนาม คู่นี้เป็นการเจอกันเป็นครั้งแรกการผสมผสานของเดินสาย เกิดเกียรติสังกวันครับยืนคู่กับเจ้าปีศาจตะกร้อ หมูเจริญราชยืนคู่กับ ทางฝากฝั่งของเจ้าท็อปจันทบุรี วันนี้เป็นการเสิร์ฟแปรแลกข้ามระหว่างเจ้าหมูเจริญราช แลกข้ามกับเจ้าทหารเกียรติสังขวันครับ จังหวะตะกร้อครับ ทหารเกียรติ เกมหนักอยู่แล้วครับทหารเกียรติ แต้มอยู่ที่0-0ครับเสิร์ฟไปแล้วข้ามนะครับ หมูเจริญราชครับ <laughs> นานๆครั้งก็จะได้มาที่นี่ครับหมูเจริญราชครับสนามซ้อมหลักอยู่ที่ถนนเจริญราชนะครับ ย่านถนนจันทร์นะครับ ท็อปจันทร์ครับ เอาละครับจังหวะนี้ เตะหนักเหลือเกินครับ แต้มอยู่ที่2-0ครับ คู่ต่อไปป๋าเตี้ยพระราม3วอร์มร่างกายแล้วนะครับเตะในราคา 10,000 บาทนะครับ เสิร์ฟหลังเท้าข้ามฟรีแต่ไม่ข้ามหัวนะครับ นะฮะ สักครู่หนึ่งนะครับเราจะไลฟ์สดกันให้ดูเลย นะครับทางด้าน สวัสดีคุณสกายไฮนะครับผู้กอง แจ็คนะครับ เจ้าหน้าที่สถานีตำรวจนครบาลบุคโลครับ นะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ แต้มอยู่ที่2-1ครับเกมเสิร์ฟอยู่ที่เจ้าปีศาจ นี่ฮะโอ้ยเตะท่วมครับ เจ้าหมูเจริญราช อ้วนทวนนะเจ้าหมูเจริญราชครับน่าถือว่าอ้วนทวน ตัวยกทั้งสองคนครับเตะในราคาเท่าไหร่ครับป๋าเตี้ยพระราม3เตะในราคา 10,000 บาทนะครับยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ คู่ต่อไปเลยใช่ไหมครับโปรดิวเซอร์ ป๋าเตี้ยพระราม3คู่ต่อไปเลยใช่ไหม แต้ม1-2ครับ จังหวะนี้ครับเจ้าปีศาจ ปลาครับถูกต้มแก้มเบียร์เลยเราบอกครับแอด <laughs> ลายหลังอยู่ลายอยู่ข้างหลังนะครับปลาครับ3 โล 7นะฮะก็ถือว่าลบออกไปแล้วนะครับ นะ เพ้นมาครับนะฮะไม่ใช่สักนะครับ สวัสดีกระติบน้อยพระราม2ด้วยนะครับที่ก็มาชมในไลฟ์สด อีกสักครู่นะครับป่ามันสะพานแพงก็ถือว่าพร้อมแล้ว แล้วก็ป่าเตี้ย พระราม3ก็ถือว่าพร้อม นะครับ เดี๋ยวแปรข้ามฟรีครับอาวุโสโอเคจะเจอกัน นะฮะ12 แต้มนะครับเสิร์ฟหลังเท้าล่าง ป่าเตี้ยข้ามหัวไม่ได้นะครับ นอกนั้นครับได้หมด2 เท่าครับ เกิดเกียรติ ถือว่าเตะหนักครับจังหวะของเจ้าเกิดเกียรติสังกวันคนนี้ สวัสดีไปยังคุณเจี๊ยบแท็กซี่ด้วยนะครับสวัสดีไปยังทุกท่านด้วยนะครับ แต้มอยู่ที่2 เท่า นี่เจ้าหมู เอาละครับเจ้าหมูเจริญราชครับ <laughs> โอ้โห นะฮะเกิดเกียรติสังขวันครับ และเจ้าหมูเจริญราช เสิร์ฟไปและข้ามนะครับ แต้มอยู่ที่3-2ครับ เจ้าหมูครับ เกมจังหวะของเจ้าหมูก็ไม่ถึงว่าจะห้อยหัวนะครับ เป็นเพียงการ เตะฉีกครึ่งรอบนะครับ โอ้ยสาวเซเว่นมาอีกแล้ว ขอเบอร์โทรเป็นส่วนตัวเลยว่าสิไปได้สั่งนะสิได้สั่งแบบถนัดเนี่ย ไม่ผมจะได้สั่งแบบถนัด
ถ้า เอาแมสออกจะสั่งแมสกว่านี้
เดี๋ยวขอเบอร์โทรส่วนตัวเลยว่าผมจะได้สั่งถนัด ผมว่าอยากสั่งแบบนี้นะ ฮะ ไม่ ให้ผมขอเบอร์โทรส่วนตัวผมจะได้สั่งถนัด แต้มอยู่ที่3-3ครับ ก็ถือว่า ธุรกิจออนไลน์นะครับนะมีสาวเซเว่น สวยนะครับสาวเซเว่นนุ่น นะซูมสาวเซเว่นก่อน ดูครับสาวเซเว่น น่ารักด้วยครับ
เตะไปก็ชนะอยู่พอพ่อเตะก็เข้าเถอะ
แต้มอยู่ที่3-3ครับ จังหวะนี้ครับ4-3ครับห่างกันที่1แต้ม ปีศาจครับจังหวะนี้ เกิดเกียรติ เตะท่วมจอเลยครับเกิดเกียรติจังหวะนี้ แต้มอยู่ที่3-4ครับ หมูเจริญราษฎร์ครับ ขึ้นท่วมเหมือนกันครับเจ้าหมูเจริญราษฎร์ ส่วนสูงก็ถือว่าฐานเกิดเกียรติน่าจะ หุ่นดีกว่าหมูเจริญราษฎร์ครับนะฮะ4-3ครับ โอ้ลูกนี้ครับ เกมเสิร์ฟกดดันได้ดีเหลือเกินครับท็อปจัน เกม9นะครับ เกม9แต้มนะครับยื้อกันที่9แต้ม หลังจากคู่นี้เราก็จะได้ดู เดี๋ยวหลังเท้าข้ามฟรีครับ ป่าเตี้ยพระราม3จะเจอกันกับป่าหมันสะพานแพง กดติดตามไว้เลยนะฮะ เราจะไลฟ์สดกันให้ดูผ่านเพจบางกอกตะกร้อ Official ครับนะฮะโดยแฮมน้อยและจุดครับเป็นผู้บรรยายเกมข้างสนาม รอสักครู่ครับเป็นคู่ในรายการเลย แต้มอยู่ที่3-5ครับ ผิดพลาดไปครับจังหวะของเจ้าหมู <laughs> หลอกหลอนไปเรื่อยแล้วครับจังหวะของปีศาจวันนี้ แต้มอยู่ที่4-5ครับ ระยะอย่างนี้ฮะหมูเจริญราษฎร์โอ้ย จังหวะของเจ้าปีศาจครับ ถอดเสื้อทั้ง4ท่านครับทั้ง4คนเลย แต้มอยู่ที่5-4ครับ เนี่ยเกิดเกียรติ เตะท่วมครับ4-5ครับ9แต้มนะครับ โอ้ยเตะลงฝั่งตัวเองครับ จังหวะนี้โอ้โอ้ยจังหวะเจ้าหมูเจริญราษฎร์ครับ
เพราะตัวนี้นี่
คู่นี้ชิงกันในราคาฝั่งละ
ปากเรือยาน
1,000 บาทนะครับ และขานอกน่าจะมีส่วนร่วมได้ น่าจะประมาณที่600-700แล้วครับ9แต้มนะครับคือเส้นชัยที่กำหนดไว้
เก้าแต้มเหรอ
ฐาน9แต้มเนาะ9แต้มนะครับ มันล็อกกันนานนะครับไม่ให้ถึง12แต้มนะครับ9แต้มพอครับกับเส้นชัยที่กำหนดไว้5เท่า
ปวด
หมูเจริญราษฎร์ครับ น้ำหนักก็น่าจะ
บ่ยานยังหรอกไฟย่าน
70ขึ้นเลยครับเจ้าหมูเจริญราษฎร์
ไฟย่านแต่แตกลูกเสิร์ฟนี่ละ
5เท่าครับ จังหวะนี้ แต่ที่ปลายเท้านิดเดียวครับ
แม่ขึ้นลอยตัวได้ใช่ไงวะ
ขึ้นลอยตัวเปลี่ยนจังหวะแต่ก็ได้ดีครับจังหวะของเกิดเกียรติสังขวันคนนี้5เท่าครับเหลือฝั่งละ4แต้มครับ หมูเจริญราษฎร์ รอสักครู่นะครับจบจากคู่นี้ครับป่าเตี้ยพระราม3วอร์มแล้ว แล้วก็ป่ามันสะพานแพง ป่ามันสะพานแพงก็ถือว่าพร้อมแล้วนะครับ
ต้องให้ลูกมาซอยเหลือ
ดู ชอบมาพูดต่อหน้ากล้องตลอดเลยดูนะ <laughs> ลายไปไหนหมดเอ่ยหลังหมดแล้วนะครับ หลังไม่มีลายเลยนะครับ
เอาเลขบัญชีมาโฟกัส เลขบัญชีมา
หลังไม่มีลายเลยนะครับ นู่นครับทางป่าเตี้ยพระราม3ก็ถือว่าพร้อมแล้วนะครับ ส่วนทางฟากฝั่งป่าหมานสะพานแพงก็ถือว่าพร้อมแล้วนะครับ นะฮะรอสักครู่ นะครับป่าหมานสะพานแพงก็ถือว่ามัน มาน่าจะร่วม1 ชั่วโมงแล้ว อ้าว
ว่ากัดใต้หัวมันเคลื่อน
กลับมาสู่เกมครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อจะแก้ตัว เอาเลขบัญชีมา จะดูในยูทูบนะ ย้ายไปไหนก็ไป มันย้ายไปไหนก็ไป
แต้มอยู่ที่5-5ครับ9แต้มแค่นั้นพอครับกับเส้นชัยที่กำหนดไว้ในข้างต้น จังหวะนี้ครับ หมูเจริญราษฎร์ เอาละครับ เตะผิดพลาดไปครับห่างเยอะฮะจังหวะนี้6-5ครับ เจ้าหมู จังหวะนี้ครับ เกิดเกียรติสังขวันครับวันนี้มาทั้งวันเลยครับ ได้ลง2แมตช์แล้วครับแมตช์แรกเนี่ยชนะเมียนมาไปครับแพ้ต่อ2-3ต่อ 3-2ก็ยืนคู่กับหลวงพี่ป้างครับ อันนี้แมตช์ที่2ครับของเจ้าตัววันนี้ ไวครับจังหวะนี้
เปิดลูกนี่
มีความคล่องตัวนะเกิดเกียรติสังขวันนี่ฐาน
ไม่ใช่ ไม่ใช่มันไปเตะบ่อยพุทธประชาชาติเขาสองลูกเปิดลูกมันไม่ธรรมชาติมันติดเดี่ยวอะมากกว่า
เอาติดเดี่ยวมากกว่า
ไปเตะพุทธประชาติติดเน็ตประมาณ30ลูก คือมันหลากเองหมด
แต้มอยู่ที่6-5ครับ9แต้มพอครับเส้นชัยที่กำหนดไว้ รอสักครู่นะครับคู่ของป่ามันสะพานแพงพร้อมแล้วนะครับ รอสักครู่ เราจะไลฟ์สดกันให้ดูนะครับผ่านเพจของเราเลย
เปิดจ้าเปิดเปิดจ้าเปิดเปิด
แต้มอยู่ที่5-6นะครับ จังหวะนี้ เกมรับของ
พูดอย่างนี้จะอยู่ตรงนี้เลย
เจ้าเกิดเกียรติ
ก็เล่นอะไรไว้รู้ตลอด
สวัสดีคุณทศพลตะก้อมือสวัสดีเสียสังพระประแดงด้วยนะครับที่
มีกัปตันแล้ว
เข้ามาชมในการไลฟ์สดของเราครับฝากกดติดตามเลยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เกิดเกียรติครับ
แจกไงโพดลูกเสิร์ฟ
เจ้าตัวไม่เตะด้วยหลังเท้านะครับจังหวะเมื่อกี้ข้ามด้วยฝ่าเท้านะ
แต่มันเปิดลูกบ่ได้
กระโดดเหมือนจะม้วนครับเหมือนจะเต็มรอบด้วยหลังเท้าแต่ไม่ใช่นะครับ ตัดสินใจด้วยฝ่าเท้านะครับ ป๋าเตี้ยต่อจากคู่นี้นะครับ ทีมชาติอุชัยนะครับคุณทีมชาติ สวัสดีสนธยาฟาร์มปูนาด้วยต่อจากคู่นี้ครับป๋าเตี้ยพระรามสามเจอกันกับ ป๋าหมานสะพานแพง เหลี่ยมมีอยู่ว่าเสิร์ฟหลังเท้าทั้งคู่ครับ นะฮะข้ามฟรี แต่ มี เหลี่ยมนิดนึงก็คือไม่ให้ป๋าเตี้ยพระรามสาม ข้ามด้วยหัวนะครับ ชิงกันในราคาฝั่งละ 10,000 บาทนะครับ 20,000 บาท นัดล่าสุดทั้งสองคนเคยเจอกันที่สนามพัฒนาการซอย 32 โดยการจัดของโปรโฟลิกินอนครับสัญจร ป๋าเตี้ยพระรามสามชนะมานะครับ แต่เหลี่ยมนี้เนี่ย เสิร์ฟแปรนะครับแต่วันนี้ให้เสิร์ฟหลังเท้า น่าจับตามองเลยครับป๋าเตี้ยพระรามสาม รอสักครู่ครับจบจากคู่นี้เราจะไลฟ์สดให้ดูเลย จังหวะนี้ครับฐานเกียรติโอ้ยเตะเต็มรอบเลยครับ จังหวะไม่หมดครับหมดไม่ง่ายด้วยฮะ <laughs> ได้ไหมดี รอสักครู่นะครับเอาลูกแน่โอ้ย จังหวะนี้ครับเอาละครับเจ้าหมู
ลูกเสิร์ฟแสงโลกันเจอลูกเสิร์ฟแสงโลกัน แต้มนำอย่าง เห็นไหม นำแล้วแต้มหนึ่ง พอแต้มนำเนี่ย ก็เสียงดังที่แต้มนำ ไม่ใช่อย่าเปิดแตกเองนะลูกเสิร์ฟ
แต้มอยู่ที่7-6ครับ เจ้าหมูครับจังหวะนี้ โอ้ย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 
ถึงแสนถึงแสน
ซูมครับซูม
ถึงแสน โอ้ย
โอ้ยซูม โดนตาครับ
ถ้าถูกปากกู
เอาละครับ นับ น็อกหรือไม่ นับครับ เอาเป็นยังไงเมื่อกี้เป็นยังไง โดนไหน โดนไหนเอ่ย โอ้ยซูมครับ โอ้ย โอ้โดนได้ยังไงจังหวะเมื่อกี้ โอ้ นับน็อกครับ แอดเอาเบอร์8เดี๋ยวนะครับ คนเดี๋ยวถ้าบอกว่าคนเหนือดวงโทรบอกให้ติดต่อกลับเขาจะรู้ไหมครับ แนวบอกผมด้วยไม่มีอุปกรณ์จดเลย8 0 8 2 4 9 7 4 7 9 5 0 9 9เดี๋ยวนะครับเขาประมาณสะพานแพงอยู่ตรงไหนเลย เดี๋ยวผมจะบอกว่าคนเหนือดวงให้โทรติดต่อกลับใช่ไหมครับ นะใช่ไหมได้ไหม เดี๋ยวผมจะบอกประมาณสะพานแพงให้ว่าคนเหนือดวง ให้ติดต่อกลับนะครับเอาอย่างนี้ นะครับผมจำเบอร์โทรไม่ได้ นะครับรอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมบอกให้ เพราะว่าผมไม่ได้จดเบอร์ไว้นะครับไม่มีอุปกรณ์จดเบอร์ เดี๋ยวผมบอกให้ครับแป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมบอกให้ อยู่ข้างๆสนามนี่แหละครับเดี๋ยวผมไปเดินไปบอกให้ ให้เขาเตะเสร็จ ก่อนเดี๋ยวจะบอกให้พี่เขาโทรกลับนะครับ7-6ครับ ห่างกันที่1 แต้ม หมูเจริญราชครับ เจ้าทหาร โอ้ยลูกนี้ โตโยต้าเคมอเตอร์จ่ายไป <laughs> คือจังหวะการเตะของเจ้าหมูเจริญราชเมื่อกี้เตะโดนนะเกือบโดนหน้าครับ
แดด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 
นะโดนส่วนตรงไหนไม่รู้นะแต่ <laughs> ล้มทั้งยืนครับ
แดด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 
ก็ถือว่าฮาเลยครับ <laughs> ก็ถือว่าฉีกทุกความมันจริงๆ ถ้ามีเจ้าปีศาจอยู่ในสนามเนี่ยก็ถือว่าได้ฮาครับ นะฮะรอสักครู่นะครับ นะรอสักครู่เราจะไล่สดคู่เอกให้ดู น่าจะฉีกนะดู หน้าแหกหรือเปล่า โอ้ฮะ ก็ต้องยอมรับครับล้มทั้งยืนเลยครับจังหวะเมื่อกี้6-8ครับ ฐานเกิดเกียรติโอ้โห เตะน้ำหนักได้ดีครับฐานเกิดเกียรติสังขวันคนนี้ เตะคู่ต่อไปเลยครับประมาณเตะคู่ต่อไปเลยน่าจะใช่ไหม ผมว่าน่าจะใช่นะถ้าไม่ใช่ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วฮะ
บอกให้ไปยังบอกให้
รอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมบอกประมาณให้ ว่า คนในดวงให้ติดต่อกลับนะครับ แต้มตอนนี้อยู่ที่6-8ครับ9แต้มนะครับเส้นชัยที่กำหนด
ไปน้องไป
โอ้ยจังหวะนี้ ลงเลยไหมครับประมาณสะพานแพงลงเลยไหม
ต่อไปประมาณครับ
นะครับมีการ จ่อคิวด้วยนะครับนะต่อคิวกันเลยนี่ครับประมาณสะพานแพงสักครู่นึงครับนะ คุยเรื่องการจับขานอกอยู่นะครับ จังหวะนี้ แต้มอยู่ที่6-8ครับ9แต้มนะครับตกลงกันไว้แล้วฮะ เตะสูงไปกว่านี้ไม่ได้นะครับ9แต้มแค่นั้นพอ <laughs> นอนอยู่บ้านสบายๆครับไม่เสี่ยงโควิดครับผมขอบคุณคุณเสือคนสักแก้วด้วยครับ ที่เข้ามาชมในการไลฟ์สดของเราสวัสดีคุณไพจารย์ลันไก่ชนนะครับ แต้มอยู่ที่6-8ครับ จังหวะนี้
อันนี้นี่ เสมอว่าแต้มเสิร์ฟติดเน็ตมา โอเคเพราะว่าติดเน็ต
เกมเลยแถมเสิร์ฟ
เวลามันเสิร์ฟ มันวิ่งอย่างนี้ไง
แต้มอยู่ที่8-6ครับ จังหวะนี้เจ้าหมู โอ้ย
ลองไปนะลองไปนะลองไปนะ
6-8ครับ เปิดด้วยซ้ายครับ
ระเบิด
นิ่งมากครับจังหวะนี้
ว่าแล้วแต่ก่อน
โอ้โห7-8ครับ
ยกบอลไหลเนาะ
7-8ครับ เข้าช่องกลางครับ จังหวะนี้ ท่วมแล้วครับจังหวะนี้การของเตะของเจ้าทหารเกิดเกียรติสังขวันคนนี้ครับ เตะท่วมได้ดีครับจังหวะเกมเตะ ถือว่าล็อกร้อยจริงๆ แต่เจ้าตัวนี่ออกสื่อไม่ค่อยได้ออกสื่ออะไรมากมายนะครับ ไปที่พุทธบูชาก็ไม่เห็นชัยชนะเลยนะครับ รอสักครู่นะครับคู่ประมาณสะพานแพงนะครับเราจะไลฟ์สดให้ดูผ่านเพจบางกอกตะกร้อ Official โดยแฮมน้อยและจุดครับเป็นผู้บรรยายเกมกลางสนามขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาชมในการไลฟ์สดของเรา นะครับฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ อีกสักครู่เราจะไลฟ์สดผ่านเพจ ประมาณสะพานแพงเสิร์ฟหลังเท้านะครับ ข้ามฟรี แต่ป๋าเตี้ยพระรามสามไม่ข้ามหัวนะครับ เกมไปครับ ด้วยสกอร์9-7นะฮะ รอสักครู่นะครับ ป่ามันสะพานแพงมาแล้วครับ นะฮะเอาละครับเราขอตัดคลิปไว้ก่อนเลย เอาคู่ป่ามันสะพานแพงเข้ามาเลยนะครับเป็นคู่เอก รุ่นอาวุโสวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณครับ